อากาศร้อนทำพ่อค้าแม่ค้าตลาดใหม่ชลบุรีบ่นอุบผักขึ้นราคากิโลกรัมละ 50 บาท ไข่ขึ้นราคาแผงละ 6 บาททำคนจับจ่ายน้อยขายของยากวอนรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาของราคาแพงครับ ที่ตลาดใหม่ชลบุรีนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังจากมีข่าวทั้งผักทั้งไข่ทั้งหมู พากันขึ้นราคาครับในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ทำให้บรรยากาศที่นี่จากเดิมควรจะพลุกพล่านคนมาซื้อของกันเยอะแยะเนี่ยคนน้อยลงนะฮะลูกค้ามาซื้อของกันลดลง จากการสอบถามแม่ค้าขายผักท่านหนึ่งนะครับเล่าบอกว่าหลังจากสงกรานต์มาเนี่ยผักขึ้นราคาหลายชนิดนะฮะกิโลกรัมเอาโดยเฉลี่ยคือ 40-50 บาทแทบทุกอย่าง โดยเฉพาะผักชีตอนนี้กิโลกรัมละ 200 บาทนะฮะเนื่องจากอากาศร้อนทำให้เกษตรกรเนี่ยปลูกผักได้น้อย แล้วผักก็มีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ตอนนี้ขายของลำบากมากนะครับพอลูกค้ามาหยิบมาถามราคาพอบอกราคาพวกเขาไปซื้ออย่างอื่นกินฮะเขาไม่ซื้อผักเพราะผักมันแพงเหลือเกิน ก็ฝากไปยังรัฐบาลนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หน่อยนะฮะ ส่วนเจ้าของเขียงหมูครับบอกว่าตอนนี้ก็เช่นเดียวกันขึ้นราคาอยู่นะฮะคอยจะขึ้นอยู่เรื่อย คือก็พยายามตรึงเอาไว้ ตัวเจ้าของแผงเนี่ยแกก็ไม่อยากขึ้น เพราะว่ากลัวจะกระทบลูกค้านะฮะก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าจะตรึงไปได้ไหวถึงเท่าไหร่ ก็ต้องเอาที่ตัวเองเนี่ยพออยู่ได้ด้วย แล้วถ้าไม่ไหวเนี่ยก็คงจะต้องปรับขึ้นตามเขาเหมือนกันนะครับไข่ไก่ครับตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะไข่ไก่ก็ปรับขึ้นโดยประมาณก็แผงละ 6 บาท ลูกค้าบ่นกันหมดเลยครับว่าไข่ขึ้นราคาอีกแล้ว ผู้ประกอบการขายไข่ไก่คนที่เราไปสัมภาษณ์นี่ก็ฝากถึงรัฐบาลเช่นเดียวกันนะอยากให้เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของแพงนี่แหละของแพงแล้วก็พูดไปถึงเรื่องของน้ำมันแพงด้วย เพราะว่าก็มองว่าเป็นต้นทุนของแทบทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ